สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ชีวิตในช่วงเริ่มต้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเข้มข้นแล้วนะ
ครับ
แล้วชีวิตที่มีครอบครัวในที่สุดก็อุตส่าห์ทำงานในกรุงเทพสองคนช่วยกันเก็บเงิน
ครับ
จนกระทั่งขายรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจไปเปิดร้านแก๊ส
ครับ ครับ
ขายอะไรบ้างฮะที่ราชบุรีที่บ้านโป่ง
มีแก๊สมีน้ำดื่มครับตอนนั้น
แก๊สน้ำดื่ม
ครับ
ดูเหมือนจะไปได้ดีนะ เพราะว่าได้เป็นเจ้าของกิจการแล้ว
ครับ
แต่โชคชะตากลับทำให้ต้องไปติดทหารอีก
ครับ ครับ
ยังไงฮะช่วงนั้น
ก็เลยก็ต้องแฟนก็ส่งแก๊สไม่ได้ครับ
ครับ
ก็เลยต้องค่อยๆระบายถังแก๊สขายทิ้งไป
ทิ้ง
เพราะว่าสามีไปโดนเกณฑ์ทหาร
ครับ ครับ
ใช่
สองปีไอ้ร้านที่เราเปิดมาช่วงนั้นที่เราเปิดในกิจการไปได้ดีไหมฮะ
ตอนนั้นก็โอเคนะครับก็คือว่าได้ได้กำไรมันก็ดีอยู่ครับ
ครับ
ช่วงนั้นน้ำมันมันก็ถูก
ครับ
สมัยเมื่อหลายๆปีที่แล้วครับ
แต่ในที่สุดโชคชะตาบอกไปเป็นทหารเกณฑ์สักสองปีไอ้ร้านที่เปิดไว้ภรรยาก็ตัวเล็กเท่านี้เนาะจะส่งแก๊สได้ยังไงก็เลยเป็นอันว่าปิดกิจการไป
ครับ ครับ ปิดครับ
ระหว่างที่ปิดกิจการไปคุณสามีเขาไม่อยู่เขาติดทหารไปสองปีคุณปูอยู่ยังไงฮะช่วงสองปีที่สามีไม่อยู่
ค่ะ ก็ หารายได้พิเศษทั่วๆไปทำไปก่อนไปรับจ้างเขากวนขนมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับระหว่างนั้นเห็นว่าท้องอยู่ด้วยป่ะ
ใช่ค่ะ
ครับระหว่างที่ท้องอยู่เนี่ยก็ยังคงทำงาน
ทำงาน
ครับ
ทำหลายอย่าง
ครับแล้วทำงานอยู่ในขณะนั้นเนี่ยการท้องไปด้วยทำงานไปด้วยมีผลต่อเด็กในท้องไหมฮะ
ก็มีผลนะคะเพราะว่าทำงานหนักบางทีก็ไปช่วยเขายกหม้อที่เขากวนขนมบ้างก็ทำให้เราอะต้องคลอดก่อนกำหนด
ครับแต่ลูกปลอดภัย
ใช่ค่ะปลอดภัยแต่ก็ออกมาตัวเล็ก
อืม
อืม
นั่นก็เป็นผลจากการที่ที่เราทำงานหนัก
ใช่ค่ะ
นะเด็กก็อาจจะตัวเล็กสักนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่พอเราไปเป็นทหารนะคุณยุทธสองปีที่ผ่านมาเราก็ต้องออกมาแล้ว
ตอน บอกมาครับตอนนั้นตอนตอนที่ว่าท้องน่ะพอออกมาแล้วครับ
อืม
อืม
ออกมาแล้วก็คือผมก็มาออกจากทหารมาก็คือไปรับจ้างคือไปสมัครงานที่โรงงานไหนในมันโป่งไม่มีใครรับผมเลยเพราะผมไม่รู้จักใครครับไม่มี
ออกมาแล้ว
ครับ
เส้นเข้าเข้าไม่ได้
ครับ ครับ
ขนาดผมเป็นคนไทยแท้ๆนะครับคนพม่าก็พม่าก็ยังรับแต่ผมคนไทยไม่รับ
<laughs>
แต่ก่อนนั้นอาจจะ
ก็เลยเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยยุทธน้าเราแบกข้าวสารอยู่
อืม
แกไปแบกไหมบอกไปผมก็ไปแบกครับไปแบกวันแรกเขาบอกโอ้ยมันจะไหวไหมตัวเล็กนิดเดียวตอนนั้นผมหกสิบหกสิบสองกิโลเองครับอาจารย์
ครับ
ข้าวสารมันร้อยกิโลนะครับแบกลูกแรกมันหล่นเขาบอกว่าไม่ไหวหรอกผมบอกผมขออีกลูกหนึ่งเธอทนแบกไม่ไหวผมก็จะไม่แบก
อืม ครับ
เขาบอกว่ายืนขาแข็งๆมันก็แบกแบกไปครับอาทิตย์แรกผมแบกไปร้องไห้ไป
ต้องฝึกแบก
เพราะว่ามันหลายหลังมันมันปวดครับ
อืม ชีวิตของการเป็นคนแบกข้าวสารเนี่ยเราเคยเคยรู้จักกันอยู่แล้วมันมันหนัก
ครับ
หนักเนี่ยหนักทั้งข้าวสารด้วยแล้วก็หนักทั้งการใช้ชีวิตด้วย
ครับ
เราได้ข้อคิดอะไรฮะจากการไปทำงานในเป็นคนแบกข้าวสารไม่ใช่อาชีพนี้ไม่ดีนะแต่เห็นบอกว่าแบกไปเนี่ยคิดอะไรได้หลายอย่างเลย
ครับ ก็คิดครับก็คิดว่าเราจะต้องสักวันหนึ่ง เราจะต้องมี ตอนนี้เราต้อง ให้มันผ่านวิกฤตไปก่อนครับ
อืม
เพราะว่าครอบครัวเรามันไม่มี
พูดง่ายๆกะว่าคงไม่ได้แบกข้าวสารไปตลอดชีวิตหรอก
ใช่ครับแต่ใจ
คิดคิดว่าวันหนึ่งชีวิตต้องดีกว่านี้แต่ระหว่างเนี้ยต้องอดทนไว้ก่อน
ใจยัก ครับ ครับ
เราเราคิดแค่ว่าวันหนึ่งชีวิตจะดีขึ้น
ใช่ครับ
มันเหมือนคนมีมีความหวังแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองนะ
ครับ
เราเราคิดว่าวันหนึ่งมันจะดี
ดีผมก็จะสวดผมมีความคิดนะผมจะสวดขอพระเจ้าว่าสักวันหนึ่ง ท่านคงประทานพระเมตตาให้ผมอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่ตอนนี้เหมือนผมว่าผมต้องใช้วิบากกรรมหรืออะไรเงี้ย
อ่าก็เป็น
จริงๆครับ
<laughs> ก็เลยต้องคิด
มันคิดในใจครับให้ปลอบใจตัวเองครับอาจารย์
เป็นการ ปรับวิธีคิดให้เราอยู่ได้เอาไม่เป็นไรหรอกเราอาจจะเป็นวิบากกรรมเราทำงานหนักตรงนี้
ครับ บางที ครับ ครับ ครับ
แต่จริงๆก็ก็เรียนท่านผู้ชมด้วยนะครับว่านี่คืออาชีพที่สุจริต
ใช่ครับ
ก็ยังโชคดีว่าคุณยุทธไม่ได้คิดไปทำในสิ่งที่มันมันไม่ดีแต่ยังเลือกที่จะประกอบสัมมาอาชีวะที่เป็นอาชีพสุจริตแม้จะเป็นงานที่หนักหน่อยก็ตาม
ใช่ ครับอาจารย์ ครับ
แต่ว่าพอเราทำตรงนี้ด้วยความที่เรามีเป้าหมายบอกเราอยากให้ชีวิตเราดีขึ้น ยังมีอาชีพต่อไปอีกเห็นบอกว่าพอแบกข้าวสารไปได้สักพักหนึ่งก็หันไปลองหาอาชีพอื่น
ครับ ครับก็ไป แบกข้าวสารเสร็จแล้วก็
อืม
ไปเลี้ยงวัวตัดข้าวโพด
ครับ
ครับ
จากนั้นก็ย้ายไปอยู่ด้วยกัน
ไปยกถังนม
ครับ
ครับ
ที่บ้านน้าเนาะ
ย้ายไปอยู่บ้านนาครับแล้วก็แฟนก็ไปทำงานโรงงาน
ครับ ครับตอนนั้นเรียกว่าคุณปูไปทำงานโรงงานแล้วแต่ทางนี้ก็ทำมาหลัก
ค่ะ ตัดต้น
ตัดต้น
ตัดข้าวโพด
ลุกแต่เช้าไปรีดนมกับน้าแล้วก็
อ่า
สายๆก็ไปยกถังนมรับจ้างยกถังนม
ครับ รายได้สองคนสามีภรรยากันในขณะนั้นเนี่ยมีลูกแล้วด้วยสิ
ส่งนม ครับ
สองคนจำได้ไหมฮะโทษที่ถามนะรวมกันเนี่ยรายได้ที่จะต้องเลี้ยงเลี้ยงดูสามปากใช่ไหม
ครับ
พ่อแม่ลูกระหว่างที่ไปตัดอ้อยตัดข้าวโพดและภรรยาทำทำเอ่องานโรงงานเนี่ย
ครับ
นางงานโรงงาน
รายได้สองคนเนี่ยรวมกันประมาณเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ
น่าจะ
ตัด เท่าไหร่กี่ร้อย
หมื่นนิดๆได้
หมื่นนิดๆก็ดูเหมือนว่า
หมื่นครับผม
เพราะว่า
ก็จะจะพอจะอยู่ได้
ครับ
ใช่ค่ะ
กับการเลี้ยงดูลูกคนหนึ่งแต่ในที่สุดแล้วคุณยุทธก็ไปเปิดร้านอีกความฝันว่าอยากมีกิจการของตัวเองก็ก็เกิดขึ้น
ครับ ครับ ครับ
ไปเปิดร้านอะไรฮะร้านแก๊สเหมือนเดิม
เปิดร้านร้านแก๊สเหมือนเดิมครับแล้วขายน้ำดื่มเปิดร้านแก๊ส
ครับ แต่การเปิดครั้งนี้เห็นว่า
ขายข้าวสาร
ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาเปิด
ใช่ครับก็กู้เก็บเงินตัวเองด้วยก็แล้วกู้หนี้มาด้วยครับ
ครับ
ก็เปิดได้ประมาณเกือบปี
ครับ
มันก็
นี่รอบสองนะ
ครับ
ฮะ
เป็นไงบ้าง
มันก็พัง
เพราะอะไรเคยวิเคราะห์ไหมครับว่าทำไมกิจการของเราเปิดมาแล้วมันมัน
อ๋อ
ครับ
เขาเขาเก็บเงินไม่ได้
ไปต่อไม่ได้
เก็บเงินไม่ได้ครับแล้วก็เรื่องหลายๆอย่างคือน้ำมันมันแพงขึ้นเรื่อยๆครับ
อาจารย์ ส่งส่งฟรีด้วย
ส่งแก๊สแต่เก็บ
ครับ
ส่งฟรี
เงินไม่ได้
ครับ
ออกเข้าใจแล้วลูกค้าไม่จ่ายตังค์อ่ะ
ครับก็มีก็มีครับ
ใช่ไหม ครับ
บางทีเขาเขาขอติดบางร้านค้าร้านอาหารอย่างเงี้ย
ครับ
เขาจะเป็นเหมือนสมัยนี้เขาจะแบบงวดชนงวดครับผม
เครดิตเครดิต อ่า ละ
แล้วเราเงินไม่พอทุนไม่เยอะ
หมุนไม่ได้
ใช่
ครับ
ใช่อ่ะ
เราก็เหมือนเก็บเงินไม่ได้ปั๊บ มันก็ไปต่อไม่ได้อะ
ครับ
ปิดกิจการไหมฮะ
ตอนนั้นก็เริ่มเครียดก็เริ่มเริ่มหันมากินเหล้าอะไรบ้างครับก็คือ
กินแล้วมากเลย
ครับ
ก็คิดประชดว่าเอ้ยทำไมวะเราเกิดมาแล้วเป็นกำพร้าแล้วจนแล้วตระกูลเรามันจนจังอะไรเงี้ยผมคิดตลอดครับ
ค่ะ
ครับ
จนมาวันหนึ่งที่ว่าเลิกขายแก๊สวันนั้นผมไม่มีตังค์เลยหมดตังค์
จำได้ไหมว่าตอนเลิกขายแก๊สครั้งที่สองเนี่ย เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่
ประมาณห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ประมาณนั้นครับแต่ว่ามันเยอะสำหรับผมครับเพราะว่าผมผมไม่เคยมีหนี้ครับ
ตอน ใช่เครียดมาก ครับ กินเหล้าอย่างเดียว
กินเหล้าก็วันนั้นก็เคยคิดฆ่าตัวตายเลยครับก็เคยซื้อเหล้าจะไปโดดน้ำตาย
ครับ อืม
อืม
แต่พอจะโดดได้ยินเสียงลูกร้อง
ครับ
ก็เลยถ้าเกิดเราตายแล้วลูกเมียเราจะอยู่ยังไงอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็คืออาจารย์เงินห้าหมื่นมันก็ไม่เยอะสำหรับคนบางคนนะครับแต่สำหรับผมไม่เคยมีหนี้
มันก็เยอะแหละคนไม่มีหมื่นเดียวเขาก็เยอะ
มันเยอะครับ แล้วคือมันมันพอกพอกู้มามันพอกไปเรื่อยครับ
ครับ
คือไม่มีก็แม่ขอยืมแม่ยาย
อ่า
ยืมสักหมื่นสองหมื่น
ครับ
ครับก็ยืมมายืมมาน้องก็พอกไปเรื่อยๆ
ครับ
ครับ
ทีนี้เราไปต่อไม่ได้
ครับ
แต่เราจะต้องดำเนินชีวิตต่อ
ครับ
คือร้านแก๊สไปต่อไม่ได้ แต่ชีวิตมันต้องเดินหน้าต่อไป
ขาย ผมก็เลยเซ้ง
ตอนนั้นคุณปูก็ยังคงทำงานโรงงานแต่ว่าคุณยุทธในฐานะหัวหน้าครอบครัวก็ต้องหาทางออกให้กับชีวิต
โรงงาน
ครับ
หาทางออกยังไงฮะ การเขาเรียกว่าธุรกิจแก๊สรอบสองมีอันต้องปิดกิจการไป
ก็ ครับ ผมก็ไปปั่นไปรับจ้างปั่นถุงแล้วก็ไปเก็บขยะ
รับจ้างอะไรนะฮะ
ปันถุง
รับจ้างปั่นถุงพลาสติกรีไซเคิลนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
เขาเขาให้วันละสองร้อยแล้วก็ตอนเช้าเช้าคือที่อบตเขารับสมัครคนเก็บขยะ
ครับ
เหมือนพี่เอพี่เอขับรถแต่แต่ผมเป็นคนเก็บขยะอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ เราก็ไปเก็บ
เก็บอยู่บนรถผมเก็บอยู่พักหนึ่ง
อะไรที่มันได้ ได้ ได้สตังค์ก็ต้องทำ
ได้เงินผมเอาหมดครับที่มันไม่ใช่ว่าไปจี้ไปปล้นคนอะไรเงี้ย
อ่ามันก็เป็นอาชีพที่สุจริตอย่างหนึ่ง
คือมันสุจริตครับผมก็ไปทำอยู่ได้อยู่พักหนึ่งก็ไม่ไหวครับมันสภาพแล้วมันไม่ไหวครับมันเหม็นนะครับก็เลยลาออก
ครับ
ก็เลยมาเป็นยาม
อืม อีกรอบหนึ่ง
ครับเป็นยาม
เป็นแต่ยามตลอด
เป็นยามคราวนี้ผมเป็นยามด้วยแบกข้าวสารด้วยครับผมก็ตัดสินใจว่าคิดครั้งนี้ว่าผมจะไม่ทำอะไรอีกแล้วไม่ลงทุนอะไรแล้วจะเป็นยามแล้วก็แบกข้าวสารนี่แหละส่งลูกให้เรียนลูกเรียนจบปริญญาตรีเขาว่า
อืม เหมือนกับยุติการอยากจะเป็นเจ้าของกิจการแล้ว
จะพอแล้วครับ ก็มองรถ
แบกข้าวสารด้วย เป็นยามไปด้วย พอละ
สมัยเปิดร้านแก๊สก็เคยมองรถหรูๆอยากจะได้สักคันหนึ่ง
ครับ
แต่ตอนนี้มองลดลงแล้วครับขอไอ้โตโยต้าเก่าๆสักคันหนึ่งพาลูกไปวัดอะไรนี่ครับอาจารย์
<laughs> ครับ ท่านผู้ชมผมนั่งคุยกับทั้งสองท่านเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าอย่างหนึ่งนะที่ผมสัมผัสได้ก็คือ คุณยุทธเนี่ยเขาไม่เคยตกงานเลยนะฮะ คือผมกำลังจะบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่อดทนมากขยันมากแล้วก็ไม่เลือกงาน
เพราะผม ผมไม่เลือกงาน ครับ ครับ
ที่ผมบอกว่าเขาไม่เคยตกงานเนี่ยหมายความว่าถ้าเขาไม่คือเขาออกจากที่หนึ่งแล้วเนี่ยเขายังต้องดิ้นรนหาเลี้ยงตัวเองต่อจนได้ คือเอาง่ายๆคุณเนี่ยเก่งมากตรงที่ว่าคุณไม่ต้องแบมือขอใครกินน่ะ
ครับ
อย่างน้อยที่สุดคุณไม่มีคำว่าตกงานเพราะว่าคุณไม่เลือกแล้วก็ไม่เกี่ยงงานนั่นเองนะตอนนี้นี่นี่คือคือหัวใจนักนักสู้อย่างหนึ่งที่ที่สัมผัสได้
ครับใช่ครับ ใช่ครับ หนักแค่หนักแค่ไหนเอา
แต่ในที่สุดแล้วดูเหมือนคุณปูเนี่ยมีความมั่นคงหน่อย คือได้ทำงานที่โรงงาน
ค่ะ
มีเงินเดือนประจำมี โอ ที อะไรทำนองนั้น
ครับ
แต่ที่นี่ก็เป็นเหตุให้คุณปูก็มีธุรกิจ แล้วก็ได้มีโอกาสเจอกับเรื่องราวดีๆของ Giffarine ด้วยใช่ไหมฮะ คุณปูเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ค่ะ
ชีวิตของสาวโรงงานในช่วงที่สามีผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเหลือเกิน
ตอนนั้นทำงานโรงงานเป็นงานที่ทำเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
ที่อยู่ในตัวเครื่องต่างๆค่ะ
ครับ
ต้องพันนั่งเครื่องพัน
ครับ
ข้างในจะเป็นสายทองแดงเนี่ยค่ะเราก็พันนั่งจะมีโอทีให้ทำจะเป็นคนขยันขยันทำโอมากเที่ยงคืน
อืม ครับ
เที่ยงคืนกับพักสิบนาทีก็จะหาทำอะไรดีเนาะที่เราจะทำได้
ครับ
ก็ปรึกษากันกับแฟนเนี่ยแหละค่ะแฟนบอกว่าเอ้ยไปลองเอาซีดีอะที่คนดูตอนนั้นจะมีซีดีเอาลองลองเอาไปให้คนเช่าดีไหม
ครับ
บางทีก็คิดอุ้ยสิบนาทีเนี่ยเราต้องให้คนเช่าซีดีดีกว่ามั้งเพราะว่าคนโรงงานก็จะชอบดูหนัง
ครับ
หาเช่าหนังกันก็เกิดไอเดียว่าเรามาให้คนเช่าหนังดีกว่าภายในสิบนาทีนี้เราจะทำยังไงให้มันสิบนาทีพักเบรกแล้วก็ชั่วโมงหนึ่งช่วงพักเที่ยง
อืม
ก็เปิดกิจการของตัวเองในโรงงานนั่นแหละค่ะ
อืม ครับ
มีเอ่อกล่องกล่องหนังคล้ายๆกับกล่องสาธิตที่ปัจจุบันแต่มันจะเล็กกว่าค่ะ
ครับ
แล้วก็ใส่แผ่นซีดีเข้าไปข้างในจะเป็นซองแล้วก็สอดใส่เข้าไปหนังแต่ละเรื่องก็จะมีอยู่ในนั้นหมดเลยพอพักเบรกทีก็จะไปหนังเอาพี่พี่ดูหนังอะไรดีอ่าหนังใหม่ใช่ค่ะ
นี่เรียกว่าเป็นอาชีพเสริมในโรงงาน
ครับ
ไปได้ดีไหมรายได้
ดีค่ะวันหนึ่งก็เก็บบางบางคนจะเก็บเงินออก
อ่า
สด
เพราะว่าสองเรื่องสามห้า
มีสดกระเชื่อ
อ่า
บางคนก็จะเช่าไปเป็นร้อยพอเงินออกทีเราก็วิ่งเก็บเงินด้วยเช่าหนังใหม่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะเก็บเงินแล้วก็เช็คเช็ค
อ๋อ โอ้ดูเหมือนยิ้มออกแล้วนะ โอ้ภรรยา
ครับ
ซีดีเนี่ยแหละค่ะช่วยชีวิต
เออ
มาคือว่าวันหนึ่งวิกวิกหนึ่งได้หลายมาก
ครับ
หลายหลาย
เอาล่ะนี่แหละเป็นตัวอย่างหนึ่งของคนที่พยายามหาทางออกให้ได้
เยอะ
แต่จากที่โรงงานเนี่ยเป็นเหตุทำให้ได้รู้จักกับ Giffarine ด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรฮะใครมาเล่าให้ฟัง
ตอนนั้น ออกจากโรงงานเพราะว่าอืมมันมีความคิดที่ว่าถ้าออกจากโรงงานเนี่ยมันก็อิสระ ทำซีดีวันหนึ่งเนี่ยเราไปขายตามบ้านดีไหม
อ๋อ ออกจากโรงงานเพราะรู้สึกว่าธุรกิจซีดีนี่มันอยู่ตัวแล้ว
มัน work
ใช่ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูว่าหลังจากที่เธอออกจากโรงงานเนี่ยธุรกิจซีดีที่เธอหวังเอาไว้และก็ธุรกิจ Giffarine เนี่ยมันเข้ามาสู่ชีวิตของครอบครัวนี้ได้อย่างไรช่วงหน้ากลับมาคุยกันนะครับ
เขามาสาธิตสินค้าก็ไม่คิดว่าจะสมัครครับแต่ ตอนสุดท้ายพอเขาจะกลับ เขาพูดแผนไว้แล้วก็เขาบอกว่ามีประกันให้ด้วยแสนสอง
ครับ
ผมก็นอนอยู่ก็ก็ดีนะสมัครร้อยแปดสิบบาทครั้งเดียวตลอดชีวิต มีประกันแสนสองผมก็บอกแฟนว่า เอาตังค์ไปไป แต่ก่อนกินเหล้ามากกว่านี้ร้อยแปดสิบบาท
อืม อ่า
ก็ไปสมัคร Giffarine ครับ
ครับที่สมัครเพราะว่าชอบคำว่าประกัน
เป็นเริ่มต้นครับ ครับผม
ครับ